สูตรหมักหมูสามชั้นรสเด็ดเข้มข้นกลมกล่อมจะปิ้งจะย่างเด็ดมาก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง papeega Channel ค่ะ วันนี้ปามีสูตรหมักหมูสามชั้นมาฝากกันค่ะ สูตรนี้เด็ดรสเข้มข้นกลมกล่อมจะนำไปปิ้งย่างหรือทำหมูกระทะก็เด็ดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการหมักกันได้เลยค่ะ หมูสามชั้นที่เลือกใช้วันนี้ค่ะ จะเป็นหมูสามชั้นแบบสไลด์นะคะ อันนี้ได้มาจากแมคโครค่ะ น้ำหนัก แปดร้อย กรัม เครื่องปรุงรสค่ะที่ใส่ในหมูสามชั้นหมักนะคะ ก็จะมีเกลือป่นค่ะ ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายขาว ไข่ไก่สองฟองค่ะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวจะใช้เป็นตราเด็กสมบูรณ์นะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มต้นหมักกันเลยนะคะ ก่อนจะหมักค่ะ อย่าลืมล้างหมูสามชั้นก่อนนะคะ แล้วก็พักให้มันสะเด็ดน้ำก่อนค่ะ จากนั้นเติมเกลือป่นลงไปค่ะ สักปลายช้อนโต๊ะนะคะ เกลือป่นจะทำให้รสชาติหมูสามชั้นมีความกลมกล่อมขึ้นค่ะ แล้วก็เข้มข้นขึ้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว สองช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรมตาแม่ครัวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ ก็จะทำให้รสชาติหมูสามชั้นเนี่ยมีความกลมกล่อมแล้วก็เข้มข้นขึ้นค่ะ แล้วปาจะเพิ่มความหอมให้กับหมูสามชั้นหมักนะคะ ด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นค่ะจะเพิ่มความนิ่มให้กับหมูสามชั้นนะคะ ด้วยไข่ไก่เลยค่ะ ไข่ไก่เนี่ยจะช่วยให้หมูสามชั้นนะคะ เมื่อหมักเสร็จแล้วเนี่ยมันนิ่มขึ้นเลยค่ะ หลังจากใส่เครื่องปรุงรสทุกอย่างเข้าไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยค่ะ ระหว่างการคลุกเคล้าผสมให้มันเข้ากันนะคะ ให้ใช้มือนวดๆหน่อยนะคะ เพื่อให้หมูมันนิ่มแล้วก็นุ่มขึ้นค่ะ หลังจากคลุกเคล้าค่ะ แล้วก็นวดหมูสามชั้นนะคะ จนไอ้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยมันเข้ากันดีแล้วค่ะ ก็จะทำการหมักไว้นะคะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ นำเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็หมักครบแล้วนะคะ ปลาหมักที่ สี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้หมูสามชั้นหมักก็พร้อมทานแล้วนะคะ หมูสามชั้นหมักสูตรนี้ค่ะ สามารถนำเอาไปปิ้งนะคะ หรือไปย่างทานเป็นหมูกระทะก็เลิศเลยนะคะ รสเด็ดหอมอร่อยเข้มข้นกลมกล่อมแน่นอนเลยค่ะ อย่าลืมลองนำเอาวิธีการหมักหมูสามชั้นแบบของปาไปหมักทานกันดูนะคะ วันนี้ปาก็ขอฝากสูตรหมักหมูสามชั้นไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ขอตัวไปทานหมูกระทะก่อนค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบคลิปนี้ปาฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะ